สวัสดีครับผม สวัสดีครับ เอฟซีครับ มื้อนี้อากาศหนาวแฮงครับ อากาศหนาวแฮงก็เลยต้มขี้เหล็กนะครับ จี่หนัง หนังกะหลานไพร่เอามาฝากนะครับ จากสะหวันนะเขต นิ้วบักใหญ่ กะมากินนำกันเด้อ มันสิเป็นตากินบ่บุนะครับ <laughs> นั่น หนังก็ได้ มันสิแล่นเข้าไปพุ้นครับ แล่นเข้าไปไฟพุ้น โอ้ย ดำปื้อๆ สิเป็นตากินบ่ อ่อมขี้เหล็กก็ได้ เฮ็ดกินเที่ยงครับ หรือสิกินแลง ครับ จี่หนัง หนังเข้มนี่แหละครับ หนังควายนี่แหละครับ อากาศก็สลัวนะครับ เห็นบ่นะครับ มืดมาตั้งแต่มื้อเช้านี่แหละครับ ตอนนี้กำลังสิแจ้งแหน่จักหน่อย ตามฮั้วตามสวนนี่แหละครับ ท่งไฮ่ท่งนานี่แหละ หัวอาหารหมูนะครับ ร้อยล้าน ร้อยล้านขี้คร้านใหญ่ รื้อหมดคอกก็ได้ เอาครับ อยู่ดีมีแฮงครับ สิส่งท้ายปีเก่าแล้วล่ะนะครับ ปี 65 ปี 66 ก็ขอให้อยู่ดีมีแฮงทุกท่านทุกคนนะครับ มีโชคมีลาภ สุขกายสุขใจทุกท่านทุกคน ให้รอดพ้นจากโควิดไปอีกปีหนึ่งนะครับ สวัสดีครับ